เสียงอ่อนเสียงหวาน
อืม
เราอยากจะรู้ยิ่งนะ ก่อนจะออกทำศึกทำสงครามเนี่ย ลาลูก ลาเมียมาหรือยังล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋
โอ้โห
ย
เฮ้ย
ดูถูก
ไม่มีลูกไม่มีเมียเว้ย
อยากจะถามว่ามีกี่คน ลูกเมียนะมีกี่คน
หุบปากไปเลย
ไม่มีเว้ย
ตัวดีเลย
มาเจอแม่ทัพสตรีทำท่าทีท่าทาง แม่เอวกลิว ผิวบาง
อย่าดูถูก
เธอไม่มีทางเทียบเท่า ถ้าคิดมาเป็นศัตรู เธอคงไม่รู้ บ้างหรือ
รู้จักเราน้อยเกินไป
ทุกมุมเมืองเขาเรื่องลือ
แน่เหรอ
ได้ยินแค่ชื่อยังหนาว
เออ
ชื่ออะไร
นามยอดบุรุษสุดที่รัก ฝีมือเขาหนัก
มาเด็กมึงฝันหน้า
ไม่เบา
ที่เขาเรื่องเลยนะเพราะว่าเจ้าชู้
อย่าไปยอมแล้วเราอย่านิ่งสิ
ปากคอเลาะร้าย
เราอย่านิ่ง
อย่ายอมเพคะ
อย่ามาดูถูกลูกผู้หญิง ว่าอ้อยอิงอ่อนแอ
อย่าทำผู้หญิง
ทำไม
กลับไปเถอะ
ทำตัว นี่ กลับไปซะ กลับไปซะ ไม่อยากรังแกผู้หญิง เดี๋ยวจะหาว่าหน้าตัวเมีย
อ๋อ
เออ
นุ่มเนียมอย่างนี้ ใครจะกลัว ขอถามหน่อยเถอะ อย่ามาดูถูกลูกผู้หญิง ว่าอ้อยอิงอ่อนแอ ท่านยังไม่รู้ ว่าใครจะแพ้ จะต้องนอนแพ้ถูกเผา สู้กันด้วยมีด ด้วยปืน
มาสิ
มาดิ
ถ้าสู้อย่างอื่น
น่
ไม่เอา
อ่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวนี่หว่าเฮ้ยอะ
สู้อะไร
เฮ้ยอย่ากลัวดิ
สู้อะไรสู้อย่างอื่น
เออ
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวเป็นข่าว
อย่ากลัวดิ อย่ากลัวดิ
ท่านแน่จริง ท่านแม่ทัพ
กลัวดิ
โน่น่วมเนียม เป็นเต่าขนาดนี้
โอ้โห โอ้โหโนน่วมเนียม
ถ้ามีฝีไม้ลายมือมากพอ ก็เข้ามาสิ
ได้
ฝ่าหญิง
ทำไม
อีกนานไหม
ทำไมอ่ะ
หายใจไม่ออกแล้ว
เสียงเหมือนจะตายนะ
มึงอีกนานไหม
นี่
ปกติก็จะตายอยู่แล้วรูปร่าง
ฉากนี้นาน
ฮะ
ฉากนี้นานอีกอีกสองนาที
แล้วกูต้องใส่ไหม
ฮะ
กูต้องใส่ไว้ไหม
ใส่ไว้ดิเอามึงมาออกรบ
สู้เขาสิ
มึงเหมือนเป็ดวัดสุทัศน์อ่ะ มึงไม่เหมือนอวตารอ่ะ
มา
ถ้ามีฝีไม้ลายมือมากพอ มึงก็เข้ามา
มาดิ
ระวังตัวเฮ้ย อย่าไปประมาทผู้หญิงนะเฮ้ย ไปฝั่งนู้น โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็มึงมันอย่างนี้ไง
ก็มันอย่างนี้ไงเล่า
ก็มันเป็นอย่างนี้ไง
เออ
อะไร
คิดว่าชนะเหรอ ถ้าแน่จริงเข้ามา
มาดิ
ระวังตัว
เจ็บไหม
ได้
อย่าไปยอมไอ้โน่อย่าไปยอม
เฮ้ย อย่าไปยอม ลุกขึ้นมา
ไอ้นี่ตายแล้ว
เดี๋ยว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 ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาอี
นี่ทางนี้
เอ้ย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 
นี่เลย
ไปแล้ว ไปเลย
นี่เลยเร็ว
จะอุ้มฉันไปไหน
ตบมาอ่อนเลยอ่อนแล้วใช่ไหม
นี่มาหอมฉันแบบนี้ได้ยังไงขนลุกหมดเลย
ไม่ได้ได้ยังไงล่ะก็ตบอีกก็จะหอมอีก
นี่หยุดนะ นี่มันสนามรบนะมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมทำไม่ได้
ถ้ามีฝีมือ ก็จับดาบมาสู้กันสิ ไม่ใช่ทำแบบนี้อย่า
ไม่จับ ไม่จับแล้วดาบอะ
แล้วจะจับอะไร
สนามรบแล้วไม่รบแล้ว เปลี่ยนจากสนามรบ เป็นสนามรักดีกว่า ดีไหม
ไม่ต้องมาพูดปากหวานเลยนะ
เชียร์บอกให้จูบเลย จูบเลย
จูบไปสามทีแล้วนะ ไม่พออีกเหรอ พี่
เจ้าหญิง
โอ้ย
ไปไหนมา
แต่งตัวเป็นสิงโตนาเนียเลยมึง
เจ้าหญิงไปไหนมาแล้วเพคะ
อย่ามายุ่งนะ
ยอมหรือยัง ถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะจูบพี่ตายเลยนะ
อย่าคิดว่าเป็นผู้ชายแล้วทำอะไรก็ได้
ไม่ได้คิดว่าเป็นผู้ชายแล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าผู้หญิงที่พยศพยศแบบเนี้ย มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ปากดี นี่ปล่อย
อืม
นี่ อย่ามาทำแบบนี้นะ อายคนอื่นเขาบ้างสิ
แต่ดื้อนะทีอีกตัวหนึ่งไม่เห็นจะสะบัดสะโบกแบบนี้เลย
เนี่ยเขาก็ดิ้นแบบนี้กันทุกคนแหละ ปากดีไปรับรางวัลก่อน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
บ้านพี่นีโน่นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แม่นะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมึงไปบิณฑบาตกับหลวงพี่วิทย์เลยนะเช้าเนี่ย
กูไม่ใช่พระ
ยี่รูปร่างเหมือนนะมึงอะเหมือนจะสวยแต่ก็สกปรกมึงอะ
โอ้ จอมควัน จันเจ้าของ พี่ไม้ปองรักมัน
จริงหรือเปล่า
เป็นเหมือนแสงดาวพรังพราวแสงจันทร์ มึงกับกู ดุจแสงตะวัน เธอชันราตรีเปล่งประกายรัศมี สถิตที่กลางใจ
โอ้ดวงดาราเหมือนดอกฟ้าฟันไฟ คำที่ชื่นชมคารมของชายเหมือนมีความหมายหวานใจจริงๆ ทั้งสนอรู้เพียงทำให้หญิงคอยตาม
โอ้จันฟ้าดาราชายหวานใจชุ่มช่ำพี่ขอสัญญา ว่าจะทุกคำ จะเป็นผู้นำ และทำทุกทาง ส่งเส้นทางรักเธอ
โอ้ พลังแห่งรัก ที่เป็นลักษณะ
มึงไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
เมื่อประสานใจรักใครอินตา ในใจเสนอ คือเธอนิรันดร์ที่ต้องการสานฝัน เป็นดวงจันทร์อำไพ
จันทร์กระพริบประยิบสองคน
จริงเหรอ
ให้มาดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร
ไม่ดีมากค่ะ
พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพา ให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งโสภา ล้วนมีค่าเนกนันบุญกุศลผลบุญสำคัญฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแห่งสอนนิรันดรรักเดียว นี่หวานอย่างนี้ไงเล่า
ทำไมนะเพคะฟ้าหญิง
ผู้หญิงเขาถึงได้หลงกันเป็นแถว
ใช่
เจ้าชู้จริงๆนะ
มันเป็นแค่ข่าว
มันไม่จริงใช่ไหม
ถามมันดู
พูดไม่ออกเลยเหรอ
อย่านิ่งสิโน่
เกรงอยู่
เกรงอยู่
อย่านิ่งอย่านิ่ง
จังกระพริบระยิบสองคน ให้มาดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฝาน้องว่าอย่างไร
ไม่ดีหรอก
เต้นเนี่ยมันพี่
พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตา บุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
เป็นสิ่งสำคัญโลกมีค่าแน่กันนั้นบุญกุศลผลบุญสร้างพาฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามเทพแห่งสอนนิรันดรรักเดียว
พูดไปเลย
จากสนามรบกลับกลายเป็นสนามรัก